สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆผมพรานเมฆเหมือนเดิมวันนี้ก็มาเยี่ยมอาจารย์ไม้ร่มอีกหนึ่งวันหลังจากมาเยี่ยมพ่อที่บ้านเนาะ ก็ซื้ออาหารมาเยี่ยมกันครับมีส้มตำมีปลาหมึก ผักนอกนั้นก็ผักแล้วครับตามมีตามเกิดครับผมก็ไม่ได้มีตังค์ ก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็ดูแลเนี่ยนี่ก็ยังมีอยู่โอเคเดี๋ยวไปเยี่ยมเยียนกัน ชอบความข้ามหวั่นไหวอย่างนี้จริง บ้านที่ผมอยู่มันเป็นสวนเป็นไร่จะมีแต่ผักนะ แต่ถ้าผมอยู่แบบนี้ผมจะหาปลากินนะเพราะว่ามันมีแหล่งน้ำเยอะแยะ แหล่งอาหารเยอะแยะสำหรับพรานเราไม่มีปัญหา นี่ครับไปดูอาจารย์อยู่ไหม ลมพัดข่าวดอก เออเอ้ย ร้องเพลงก็ร้องไม่เป็นเนาะ เนี่ยต้นบุกหรืออีลอกที่ผมชอบเอาแกง ถึงไหมครับสมุนสมุนก็เยอะอยู่ เข้าแล้ววะ มหาสมปองมาใส่มหาสมปอง
เอ๊ะ
นั่นเด็กกินอยู่คือว่าบ่มี
ไม่เอา บ่เหนือหรอก จ้างยังหรอก
คนยังก็กินดอกตำบักหุ่งกับปลาหมึกเอาไปทอด
ฮะ
จานมาจานมาไข่ไข่ตำบักหุ่งกินข้าวนำกันนี่
บ่กินหรอกบ่กิน
ยังยังบ่กิน
มันบ่เป็น
เล่นของ
ฮะ
เล่นของบ่
บ่กินบ่เป็น
บ่เคยกินเลย
บ่
คือว่าบ่เคยกิน
บ่
อาจารย์เราบ่เคยกินตำบักหุ่ง
อืม
เกิดมาบ่เคยกินเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอ้
แกงกินอยู่
แกงบักหุ่ง
เออ
แกงละแว่แหล้วสากว่า
เออ
นี่ปลาหมึกนี่ได้ปลาหมึก
อืมเอาละ
ออกกระป๋องอะไรจากข้อกระทอดปลาหมึกไข่ อ่าครับ อาจารย์บอกว่ากินตำบักหุ่งบ่เป็นครับ กำลังเคยเห็นนะครับ
อืมกินบ่เป็น
ผมก็จะกินเองครับอาจารย์ว่ากินบ่เป็นมาเบิ่งก่อนเงี้ยงยังไง
บ่เกี่ยงบ่หยังเป็นอยู่บ่เกี่ยง มุ้ยบ่บ่เกี่ยง
อยู่แล้ว
บ่
ไม่มีหยังกิน
เป็นอยู่
เอ้ยสร้างว่ากินตำบักหุ่งบ่เป็นสมบักหุ่ง
นกยูงของมืด <coughs> อยู่คุณภูเขามีตัวหนึ่ง
เงี้ย
<coughs> นกยูง
อย่างยังเป็นนกยุง ย้อนกินตำบักหุ่งว่ากินบ่เป็นเลย
เฮ้ย
ครับกำลังพออาจารย์ไปลมกินตำบักหุ่งบ่เป็น คนเล่นของแล้วกินตำบักหุ่งบ่ได้
กินเป็นแต่มันก็นั่นที่มันเอง ตะไคร้มันเอง บักอิว
ครับครับอาจารย์กินตำบักหุ่งบ่เป็นครับ สุดสุดยอดเลย
เป็น
<laughs> อาจารย์ มาฝากอาจารย์ว่ากินบ่เป็นครับอาจารย์
บ่ตะไคร้นี่ก็กินเป็น
บ่เคยกินนี่หลีบ่ตำบักหุ่งอาจารย์
บ่บ่เคยกินหรอกผม
โอ้ระดับอาจารย์กินตำบักหุ่งบ่เป็น
บ่เคยกินเลย
เอออาจารย์กินบ่เป็นผมก็สิกินเองครับ
แล้วจะหากินแต่หมูนี่อยู่นี่มันมีหาโต
ผมสิ จัดการนี่อาจารย์เล่าเลย
เออ อยู่หน้าผมมันซื้ออึดบ่หมู
เนาะ หมู
เออ
หมูมาได้ใส่อีกอาจารย์
โอ้เขาก็เลี้ยงเอาเนาะ ด้วยเขาที่เลี้ยง
อาจารย์แกก็บ่เต็มร้อยแล้วครับตอนนี้
บ่รู้บ่หยังบ่ฮู้ โกน เขาก็เลี้ยงเขาสิมันจังนี้ติ
โอเคครับขอเวลาสันตำบักหุ่งก่อนครับ
เอ้ยผมสิกินเป็น
อาจารย์ไม่ล่มลูกเฮากินบ่เป็นครับ
เออบักถั่วกินบ่เป็น
โอ้ย ระดับอาจารย์
บักแตง กินบ่เป็น เออมีแต่ซื้อเขาว่าบักแตงกลัว
ของเป็นยาบ่นี่จังได๋วะโอ
เออนี่หน้าเขาเป็นได้ยิน
้
เออยินบ่เป็นเด้อ
อ่ะโอเคขอเวลาสันตำบักหุ่งก่อนสั่น
เออ
เนี่ยเพิ่นว่าแถวนี้มีนกยูง
เสือก็อยู่
เสือก็อยู่พุ่น หัว
อยู่อยู่
ฝันบ่เริ่มมีอีหลี
โอ้ยมีเลยเนาะ
บ่
ภาษาอยู่
เนาะ ทราบบ่ได้อาจารย์แกก็
อยู่
อาจารย์แกก็ มีอยู่สามสลึงครับบ่ครบสี่ครับ ทำกันกับผมครับผมเกินบาทครับ โอเคครับเพื่อนๆไว้เจอกันคลิป
นี่หน้ารัฐบาล
หน้าครับผมเพื่อมาเยี่ยมเพิ่นอีก
นั่ง
ดูแลกันไปครับ เพื่อนเฮาเพื่อนร่วมโลก